ด้วยกับชัยชนะของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซุปเปอร์เล็กก่อนหน้าที่จะเจอกับก้องธรณีกระแสในโลกโซเชียลพูดถึงมวยคู่นี้เยอะมากให้ซุปเปอร์เล็กไปต่อ 10-1 อย่างนี้รู้สึกไงบ้าง
ตรงนั้นจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดอะไรครับผมก็เป็นนักชกคนหนึ่งที่เรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยคิดหรอกเพราะว่าเรื่องจริงแล้วมันอยู่บนเวที แล้ววันนี้ก้องธรณีก็ทำให้เห็นว่าน้องเขามาดีจริงๆแล้วก็ การพัฒนาของน้องเขาดีมากผมต้องยอมรับเลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของน้องเขาเยอะมากจริงๆ
ตอนประกบให้มาเจอกับก้องธรณีเนี่ยในใจลึกๆของเราเนี่ยคิดว่า ไฟนี้มันน่าจะหนักหนาสาหัสหรือว่าไม่เท่าไหร่
จริงๆพอประกบขึ้นมาผมก็รู้สึกดีใจครับผมรู้สึกดีใจเลยตั้งแต่ที่ทีมงานประกบมาเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมมีไฟท์ที่จะชกอยู่แล้วในเดือนกันยาแต่ว่าที่ผมรับชกเพราะว่าระหว่างผมชกปี
ครับ
ต้นปีผมชกเดือนกับทาคิรุเสร็จซึ่งมันห่างกันยาเกินไปผมเลยว่าถ้ามันได้ชกก่อนมันจะดีกับตัวผมอะไรเงี้ยครับ
เหมือนเป็นแบบ warm up
ก็ไม่ถือว่าวอร์มครับก็ได้ขยับร่างกายดีกว่า
นะฮะ ปะทะไปแล้วเป็นไงฮะเหมือนอย่างที่เราคิดไหมว่า
ก็ วันนี้เอาจริงๆถ้าไม่มีไฟหน้ารออยู่ไฟนี้อาจจะ ทำได้ดีกว่านี้แน่นอนแต่ว่ามันคิดไปถึงไฟหน้าแล้วว่าพอมันมาเจอในวันนี้เราต้องแบบ ก็ไม่พอใจในผลงานตัวเองเท่าไหร่เพราะว่า เราอยากออกมากแต่มันกลัวพลาดอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่อยากพลาดเพราะว่ามันมีไฟสำคัญรอผมอยู่อะไรเงี้ย
ก็ถือว่าชกไปยังดูว่าเอาเกรงๆไปนิดนึงในการออกอาวุธ
ใช่ครับผมยังดูเกรงไปในตัวเองครับ
นะฮะ2 ยกผ่านไปเป็นไงฮะชกได้ตามแผนที่เราต้องการไหม
ก็มีจังหวะที่เดินทำบ้างมีจังหวะที่ตั้งรับบ้างครับก็ยังอยู่ในเกมของตัวเองครับแล้วก็พยายามหาจังหวะที่แบบลูกฉับฉวยแบบ ตัวเองซ้อมมาครับแต่มันก็ทำไม่ได้มาได้ช่วงยก3ที่ได้ลูกซ้อมมาได้ 2-3 แข้งครับได้แค่นั้นตอนช่วงยก3ครับทำให้ก้องธรณีมีอาการ
อาวุธของก้องธรณีเป็นไงหนักไหม
หนักครับหนักครับ มีหมัดซ้ายที่ดีแล้วก็แข้งซ้ายที่ดีครับแล้วก็มีศอกไปด้วย
ไวด้วยเหมือนกันนะครับชกแล้วก็โอเคหลังจากชก3
ใช่
ยกแล้วก็มั่นใจว่าชนะแน่นอนไม่มีปัญหาอะไร
ครับผม
นะครับ จุดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขก่อนที่เราจะไปอเมริกา
อันนี้เยอะเลยครับ <laughs> เพราะว่าหนึ่งเลยคือผมปล่อยเบสขึ้นไปชกที่145แล้วอย่างหนึ่งคือ ไฟนี้ก็ไม่น่าจะได้พักนานเพราะว่า จะต้องเตรียมตัวที่จะไปชกในไฟหน้าเลยเพราะว่าเป็นการปล่อยเวทเป็นการเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรหลายๆอย่างด้วยครับ
อย่างไฟเนี่ยซุปเปอร์เล็กต่อย135ไฟหน้าไปต่อย145
ใช่ครับ
น้ำหนักมันต่างกันถึง10 ปอนด์
ใช่ครับ
คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมฮะในการชกในครั้งต่อไป
ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับเพราะตอนนี้ผมมีทีมนักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในที่ตรงนี้แล้วก็ มี ซึ่งน้ำหนักตัวผมเองมันเยอะอยู่แล้วซึ่งจริงๆการพักฟื้นประมาณ 10 วันนี้น่าจะน้ำหนักน่าจะเต็มที่
ก็กินเข้าไป
ใช่ครับ
นะ <laughs> แต่กินด้วยออกกำลังกายด้วยครับนะฮะแล้วก็ดูเทปคู่ต่อสู้ในครั้งต่อไปด้วย
ใช่ ครับ
คู่ต่อสู้ครั้งต่อไปนี่หนักหนาสาหัสมาก รู้สึกไงบ้าง
ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นครับแฮกเกอร์ตี้เป็นนักชกที่เก่งครับเป็นนักชกที่เก่งแล้วอยู่ใน ตอนนี้เขาอยู่ใน มั่นใจมากช่วงนี้เขามั่นใจมากเพราะว่าเขาชนะมาหลายไฟต์แล้วก็เป็นการชนะน็อกด้วยครับ
คิดว่าระหว่างจากไฟท์ที่เราชนะแตกแฮกเกอร์ตี้จนมาถึงตอนนี้แฮกเกอร์ตี้มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
มีความเร็วครับมีความเร็วมีอาวุธที่ คล่อง มีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นครับ
แต่จากการให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศดูเหมือนแฮกเกอร์ตี้เขาค่อนข้างจะ เหมือนค่อนข้างจะให้การเคารพคุณมากเลย รู้สึกยังไงครับ
ก็ ครับ <laughs> ก็ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ใช่ครับพอเราจะปล่อยไปต่อย145นะแฟนๆก็แบบเป็นห่วงว่าในอนาคตนี่ถ้าเกิดเราขึ้นไป145แล้วเนี่ยอย่างไฟต์นี้มาต่อย135แล้วก็ทำน้ำหนักประมาณสัก12-13โลที่เราออกข่าวไปคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นปัญหาไหมพอลดจะลดกลับมาต่อย135เหมือนเดิม
เออ
จริงๆผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าตัวผมเองตอนที่ ชกมวยไทยอยู่ผมก็ปล่อยเวทไปชก ใน138 139บ้างเงี้ยผมชกอยู่130อะไรเงี้ยผมก็เคยปล่อยเวทขึ้นไปอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างครับ ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผมยังทำ135ได้ผมก็คิดว่าผมก็ยังอยากต่อยที่135ด้วยถ้าสมมุติว่าผมไปชกแฮกเกอร์ตี้145ถ้าผมไปชนะแฮกเกอร์ตี้ได้อะไรเงี้ยผมก็ อยากลองดูสักครั้งอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นความท้าทายใหม่ๆของผมอยู่แล้ว
อันนี้อยากให้เดานะครับ เพราะว่าทางคุณชาตรีเนี่ยบอกว่าในวันที่ 27 เนี่ยกันยายนเนี่ยทาเครุอดีตคู่ต่อสู้ของคุณจะมีรายการนี้ด้วย ถ้าให้ซุปเปอร์เล็กเดาครับช่วยเดาให้เราหน่อยครับเขาน่าจะเจอใครครับ
<laughs> อันนี้ไม่รู้เลยครับ ถ้าเดาผมก็
โอเคครับ
ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้
ถามอีกนิดนึงครับสำหรับซุปเปอร์เล็กเนี่ยนะฮะก็แน่นอนว่าในกระแสโลกโซเชียลเนี่ยได้มีการพูดถึงซุปเปอร์เล็กกับรถถัง ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เจอกันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อความคาใจหลายๆอย่าง ในส่วนตัวแล้วมองไง
ก็เอาจริงๆแล้วผมคิดว่า อยู่ที่บอสชาตรีมากกว่าครับจริงๆถ้าประกบมาหรือจัดขึ้นมาอย่างผมตัวผมเองเป็นนักมวยผมก็ชกครับ
อือหือ
ตัวรถถังเองเป็นแชมป์อยู่รถถังก็ต้องชกครับเพราะว่ายังไง
นะ
รถถังก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าผมอยากได้แชมป์จากเขา ใช่เพราะว่าต่อให้เราแบบว่าเราสนิทกันแต่ว่าบนเวทีเราไม่สนิทกันครับบนเวทีเราเต็มที่เพื่อให้แฟนมวยสนุกด้วยแต่ว่าข้างล่างเราพี่น้องกันเหมือนเดิมแต่ว่าเวลาเราชกกันเราเต็มที่
โหสนิทกันนี่ ไปเตะบอลด้วยกันด้วยป่ะ
ก็สนิทกันประมาณหนึ่งครับก็พูดคุยกันหยอกล้อกัน
อ่าฮะ
ก็ปกติ
แล้วถ้าเจอรถถังนี่มีสองกติกาเลือกนะซุปเปอร์เล็กจะเลือกเป็นคิกบ็อกซิ่งหรือเป็นมวยไทยดีครับ
ถ้าเป็น จริงๆได้ทั้งสองนะครับเพราะว่าผมก็เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งเนาะผมก็อย่างถังชิงอย่างถังมาชิงก็ได้อย่างเงี้ยครับอย่างผม รถถังเป็นแชมป์มวยไทยผมก็ยังอยากชิงอะไรเงี้ยก็ในอยู่เป็นเรื่องของอนาคตครับ <laughs> แล้วแต่ว่าจะจัดในกติกาไหนครับ
อันนี้พูดถึงตัวซุปเปอร์เล็กเองได้ทีมที่ดูแลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬามานานยังครับ
ก็ เพิ่งได้มาช่วงต้นเดือนครับก่อนที่จะชก1 เดือนกว่าใช่ครับ
เหมือนกับทางซุปเปอร์เล็กเองเคยเล่าให้เราฟังว่าพอได้วิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์การกีฬาคนนี้มาแล้วเนี่ยเหมือนว่าระยะเวลาพักเนี่ยอย่างเช่น1 นาทีฮะมันพักเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันพักได้เต็มอิ่มกว่า
ใช่ครับมันโล่งขึ้นกว่าเดิมครับจากระบบหายใจเราอะไรเงี้ยในรูปแบบการซ้อมแต่ว่าวันนี้ต้อง ผมก็อาจจะออกมายังไม่ดีครับแต่ว่ารอดูไฟหน้า ดีกว่า
อืมครับผมนะครับอ่ะงั้นท้ายนี้แล้วกันมีอะไรใช่ไหม
ครับ พี่ขอคำถาม
เอก
เมื่อกี้บนเวทีซุปเปอร์เล็กได้กล่าวกับทาง แฟรงก์อ่ะแล้วก็หลายๆคนในที่ได้ดูทางบ้านหรือในเวทีบอกว่าไฟต์หน้าจะจัดหนักให้เกอร์ตี้เนี่ยพอจะบอกได้ไหมจะจัดหนักในวิธีไหนในสไตล์ของซุปเปอร์เล็ก
ก็จริงๆในไฟนั้นผมตั้งใจอยากเปิดเกม ใส่เฮกเกอร์ตี้
จะมีภาพที่ ให้แฟนมวยชาวไทยได้เห็นเหมือนซุปเปอร์เล็กอัดใส่ทาเครุไหม
ก็ ผมอยากทำอย่างนั้นนะเพราะว่าผมตั้งใจที่อยากชกมากผมอยากชกเขามากแล้วผมหวังด้วยผมคิดว่าผมจะเปิดเกม
ถ้างั้นครับช่วยฝากบอกอะไรถึงคู่ต่อสู้คนต่อไปของคุณหน่อยครับ
ก็อย่างที่ผมบอกครับวันนี้คุณดูผมอยู่แต่ว่าวันนั้นไม่เหมือนวันนี้แน่นอน
สุดท้ายนี้ อยากให้ซุปเปอร์เล็กนี่ฝากถึงแฟนคลับ ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกตอนนี้เป็นระดับโลกไปแล้วฝากถึงพวกเขาหน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามผมทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติเองไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองก็ขอบคุณที่เชียร์ผมครับไฟนี้ผมอาจจะยังไม่ดีครับแต่ว่าไฟหน้าครับฝากเชียร์ผมต่อครับผมจะทำหน้าที่ของตัวเองและผมจะไปเอาแชมป์กลับมาที่ประเทศไทยครับ
เชื่อว่าพวกเราจะได้เห็นเนกเกอร์ตี้นี่ขาเหมือนทาเครุนะ
ครับ
ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ในวันนั้นครับ
โอเคครับน้องขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับซุปเล็กครับ